ได้ไอ้นี่ไปคือ
อ่ะ โอเค
แล้วเขาไม่ถึงด้วย
เรามาอัดต่อดีกว่าตอนนี้
เขา
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้เราอยู่ที่บ้านนะฮะ แล้วทำไมอยู่ๆเรามาที่สปาว หรือว่าเรามาที่สปาววะเมื่อกี้พัด เมื่อกี้เรามาที่สปาวเหรอ เออ เนาะ เออ เราจะมาขายแตงโมนะฮะ เราลืมไปเลย
ไม่
นี่ออกเซิร์ฟแป๊บเดียวเรานี่ถึงกับลืมเลยฮะ
เป็นประตูเนี่ยเก็บของ
คลิกซ้ายเพื่อขายแตงโมนะฮะ คลิกซ้ายที่ป้ายนะฮะ
เป็นไง
โอ้ ได้ 1,000 กว่านะฮะ ตอนนี้ GM ของ
โอเคนะ
แอดมินได้ตอบแล้วนะฮะ โอเค มี9 บาทนะฮะ
เขาบอกแก้ไขแล้ว
โอเค
เขาแก้ไขแล้ว
เฮ้ย เรายกย่อง GM ของเซิร์ฟนี้ว่ะ ตอบเฟซด้วย ดีจัง GM เซิร์ฟไม้ GG ขอบคุณครับ ถึงจะไม่ได้ประสบปัญหาอย่างออม แต่ก็ขอบคุณแทนเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ
โอเคแล้วเข้าไปแล้วอยู่ไม่
ณ ปัจจุบัน เหลือ5 คนนะฮะ
ไม่ใช่โดนตัดหมดเลย
ใครวะเนี่ย หวังว่าเราจะไม่โดนหลอกเหมือนเมื่อวานอีกนะฮะ เมื่อวานนี้โดน
ผมเอาเบ็ดเข้าบ้านไป
โอ้โห เราเอาเบ็ดตกปลา เอามา เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะ
มาที่ตามมาเลยเดี๋ยวปิดประตูเฉยๆ
โอเค
ไม่ใช่
ออม ออม เรานี่อยากฆ่านายมากเลย ออม เปล่า ยำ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 ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าบ้านใครนะคะ เขาโดนเกรียนไปนะ เรามาสำรวจไปแล้วรอบหนึ่ง นี่นะฮะ ดูเขาโดนเกรียนไปแล้ว ในกล่องก็ไม่มีอะไรให้เราดูนะ นะ โอเค เนี่ยโดน อย่างที่เห็นเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วไม่เป็นไร
แล้วเองเข้ามาครับ
นายอยู่ไหน
แล้วไอ้นี่ผมจะได้เพิ่มเราไปอีกบ้านหนึ่ง
นายมีอีกบ้านนึงเหรอ เพิ่มเรายังอะนาย
พยายามตัดต้นไม้
ครับโฮมนะฮะ ME เราจะกลับบ้านกัน
ที่ผมไม่ชอบก็คือตัดต้นไม้ผม
บ้านเราก็ยังเป็นเม่นเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห บล็อก นะ โอเค ผมนี่ลายตาเลยฮะ ไป ไหน ใครยังไง
เหรอครับ
อ๋อ
มึงก็เอานี่มาดิเพิ่ม player กูไม่รู้ ขี้เกียจเข้าไปคนเดียว
มายอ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 
เดี๋ยวไปเอาทองมาก่อน จะไปทำที่ไหน
เอื้อ นายเราไปด้วยดีรอเราหน่อยสิ ไอ้พวกนี้ไม่ทำร้ายผู้หญิง
ไปครับ
ชิบปุ๊บปุ๊บ ดีหน่อยที่เซิร์ฟนี้ตกแล้วไม่ตายนะฮะตกแล้วไม่เสียเลือด เขากันตายกันนะฮะ
คนละเซิร์ฟอะ
อ่ะฮะ แต่ตอนนี้ตกแล้วไม่เสียเลือดใช่ไหม
บอกตรงนะ
อือฮึ
โทรเทคอะ
มาเรามาดูฟาร์มค่ะ
ผมทุบมือไม่ได้เพราะว่า
protect ทุบด้วยมือไม่ได้ protect
ทุบด้วยมือก็จะรู้เรื่องนะ
เรานี่มาโดของเขาก่อนไปเลยฮะ เขาจะไปสร้างบ้านใหม่กัน เราควรจะตัดคลิปไปจนกว่าจะถึงที่สร้างไหม หรืออะไรยังไง อ้อมนายอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่บ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้วัดเดอะ
ใช่ที่มันเป็นต้นไม้อะที่มีต้นไม้เยอะๆอะ
บ้านที่มีต้นไม้ เราเห็นละ
จะมาทับอะไรผมก็บอกมาดินแดนมันเข้าได้
เอาเราเข้าด้วย
อยู่ F2 โอเคกูเข้าไปได้ ถูกไหมครับ อืมผมตอบได้เลยว่า
ณพัด โดดโดดโดด
สีขาวเลย
สีขาว
ไม่ชอบเพราะว่ามันแสบตา
เดี๋ยว
เขาตอบโจทย์ได้ดีมากผมชอบ
มาครับจีจีไหนตอบจุดอะไรได้บ้างบอกเราหน่อย
ก็คือไปบอกเขาปุ๊บเขาก็จะ
อ๋อ โอ้ดีอันนี้เรา ชื่นชมแอดมินของเซิร์ฟนี้จริงๆนะ ก็ทักไปปุ๊บเขาก็นั่นเลย
สวัสดีอ่ะ
spawn ซอมบี้หน่อยนั่นสินะ แอดมินคะ spawn ซอมบี้หน่อยก็ดีเนาะ spawn หน่อย
ก็ ถ้าสปาหน่อยอย่างเงี้ยนะถ้า เวลานี้จะได้มาทำอะไรสนุก
เอื้อ ผมนี่เดินเข้าบ้านไม่ได้กันเลยทีเดียว ผมนี่อยากรู้จริงๆนี่คือบ้านใช่ไหมบ้านต้นไม้เหรอ นี่คือบ้านใช่ไหม
ผมพาเข้าคนเดียวนะโอเคนะ
นาย <laughs> ผมนี่รู้เลยพัดใจเต้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
TongCKBM เรา เป็นตอนเช้าใช่ไหม
เข้าได้แล้วใช่ไหม เข้ามาเย่เข้าได้แล้วนะฮะ โอเค
เราเข้าตรงนี้
เราจะไม่ทำอะไรพื้นที่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนเขาฆ่าเอานะ มันไม่ดีนะมันไม่ดี
ทำไมโนนี่วะเนี่ย
โนอะไรเลย
ชื่อมึงมันโนไม่ได้ มันไม่โน ไม่โน
<laughs> อาจจะเป็นเพราะมันรู้ อ๋อ
โอเคเราก็มาร่วม
โอ้โหดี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 
ที่
อินดี้นะอินดี้ โอ้โห เราจะไม่ยุ่ง
เอาโน
โอเคเราจะไม่ยุ่งกับพื้นที่นี้ โอ้โหประตูนายนี่อินดี้มากเลยฮะ ใช้ดินอุดแทนประตู สุดยอดโอ้โหฟาร์มเห็ดนะฮะฟาร์มเห็ด อ๋อฝั่งนี้เป็นเห็ดตัวนี้นะ อ๋อนี่ใช่ไหมที่นายบอกเราว่า แล้วขังเราทำไมเนี่ยโอ้ย ผมนี่ต้องขุดใหม่อ่ะ เอ้าผิด ฮะ ว่า ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวเขา
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่า โปรเทค
เรา
เรามีแต่ขวานนะนาย
ไหนวะ
หิน เรามีหินนะนาย
ถ้าคุณหินไปไหนวะ
เอาหินเราไปก็ได้ หาเหล็ก
เอ้า โอเค กูเอ้ยอย่าให้มันจะหาเหล็กกู
เราไม่มีที่ขุดนี่ไงเรามีแต่ขวานนะนายเอาไว้ใจเราได้เลย แล้วเราก็ เรามีกล่องครับนะนายเรามีกล่องครับ
เราจะทำตรงไหนดีทำตรงนี้ได้
เหรอ ขยายพื้นที่กว้างๆ ตรงนั้นเหรอ
ทำตรงหน้านี่ดีกว่า
ในเมื่อเรามีโปรเทคแบบ4 คูณ 40 คูณ 40มันซื้อไม่ได้แล้วเราก็ แค่ขยายโอ๊ยตก แค่ขยายไปกว้างๆก็พอซื้อ20 คูณ 20หลายๆอันก็จบ แล้วนับบล็อกเอานะฮะ เหาะ เราจะวางนี่เลยเหรอ
เอ้ยฟาร์มนี่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เออ
เอ้ยเอ็งมาทำสวนไว้เนี่ย เราซื้อเรา
เดี๋ยวเรานับอันนี้ 1 2
เออ เหลือ11 11
3 4 5 6 7 8
8 9 10 11 ตอนนี้โอเค
2 20บล็อกอะ
ฮะ โอ้21
21เหรอไม่รู้อะ แหมเอาแร่เหล็กมาวางเลยนะรวยรวย
8
รวยเหล็กอะ
9 11 11
แร่เหล็กผมนี่เผาไปแล้ว
ด้วย ใช่ เดี๋ยว
น่าใช่ไม่รู้สิ
แต่ เราจะทำได้ ทำได้
วางตรงนี้ไม่ได้นะวางไม่ได้
เรา บล็อกหนึ่งเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ด้วยกัน บล็อกที่หนึ่ง จะวางเหล็กวางเหล็กได้แล้ว โอเค วางไปได้บล็อกนี้ได้ไหม แล้วเหล็กจะหายไปไหน
เอาเหล็กก็ตกลงไปข้างล่างไงนาย
อย่า
เอา เขาหล่อนแล้วนะฮะ โอเค
โอ้แม่ด้วย
นี่เป็น ฮะไม่มีเหรอ ไม่ได้ไอพัดโดเหล็กกูเป็นหรือเปล่า พัด
โอเคนะพัดมานี่ จะหาพื้นบ้านก็คือจะสร้างตรงนี้ บนเขาเนี่ยแล้วรอบนี้เรา
บนเขาเหรอ ฝั่งนู้นไหม
หรือจะสร้างบนเขานี้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น เราว่าฝั่งนู้นดีกว่า
อยากรู้บนเขาเนี่ยจะมีใครมาอยู่ยัง
เหมือนจะไม่น่าจะมีนะ โอ้ยเราปีนน้ำขึ้นไปดีกว่า นะฮะ เอากำลังจะขึ้นเขาฝั่งตรงข้ามไง โอ้ยโอ้ย
อยู่ตรง
พัดน่ะอยู่ไหน พัดน่ะอยู่ไหน
เฮ้ย
ไม่เห็นเราจริงอะ
เลย
มองจากหลังคาดิ วางแล้วเหรอ
ยังมันเป็นพื้นที่วางอยู่
ก็นั่นแหละ ดี เอาตรงเนี้ย
คือเราวางไปอะเหลือนิดเดียว จะแบบมีโพวางแล้ว
ฮะ
นั่นนะ
อู้พื้นที่ กว้างมาก แต่มันมีโพมาวางยังอ่ะ
ยังนะยังไม่เห็นมีโพเลย
งั้นเราก็เอาเลยฮะ เขาทำไปก็ เสียวอะไร
มันมีอะไรไม่รู้เราพูดโพไม่ได้
อ้าว
เฮ้ย
แล้วต้อง
นี่
โคต้องใช้อะไรขุด
ของ GM
พัดอยู่ไหน
พัดมันลงมาดู
พัดอยู่ไหน แล้วพัดอยู่ไหนอะ
ตอนนี้อยู่ GM
ปีนน้ำขึ้นมายัง
ใช่
ยอจบ
ใช่ ใช่
มันไม่ได้ขึ้นยากขนาดนั้นเลยนะ
นะ แล้วกูรอ เข้า ไปได้
อ่ะ
ได้เว้ย
โอ้
เราเข้าได้
ยัง โอ้ยแล้วเรา เหมือนมันจะเด้งไปไหน
เราเข้าได้แล้ว เราเข้าได้แล้ว
เอาแล้ว นะ หลุด <laughs> เราหลุดอีกแล้วนะฮะพัน
ตรง
พอมีอะไรอย่างนี้ทีแล้วเราก็หลุดทีนะฮะ
เฮ้ยเราเอ้ยเรา
โอเคเราก็ไม่รู้พื้นที่ใครก็ ยังไงวันนี้เราขอยึดตรงนี้ไว้ก่อนนะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนตามที่เขาบอกเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยน
โค
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะฮะเพราะงั้นคลิปนี้บ๊ายบายนะ